นี่นะครับ น้องวรพจน์พรหมบุตรนะครับ น้อง อ่า ร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ ขาแขนไม่มีนะครับ แต่น้องก็มีความสามารถในการทำว่าว นี่ครับ ชีวิตคนเรา ถ้ามีความตั้งใจนี้ก็ สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ น้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก น้องดัดว่าวดัดไม้ก่อนที่น้องจะมาทำว่าวน้องก็ดัดไม้ก่อนให้ตรง ตรงดิ่งเลยนะครับ นี่ไม้น้องดัดไว้ครับตรง อ่า น้องทำอกทำอะไรไว้แล้วครับ แล้วน้องทำอ่า ปักเป้าเก่งมากนะครับ เมื่อคืนก็คว้าโชว์ต่อหน้าผู้คนนับหมื่นนับแสนคนนะครับ น้อง คว้า ว่าวปักเป้าแข่งกับอาจารย์เม่นมหาชัยนะครับ น้องทำได้ดีนะครับ เก่ง นี่ครับ คนเรา สู้ไหมครับ น้องชาย
สู้ครับ
สู้เนาะดูดูแขนน้องนะครับ แขนไม่มีนะครับ ไม่มีนิ้วนี่ครับ เมื่อคืนอ่าเดี๋ยวให้ดูบาดแผลหน่อยที่ว่าคว้าเมื่อคืนครับ นี่ครับ แผลที่น้องคว้าเมื่อคืนนะครับ คว้า คว้าว่าว อ่า ปักเป้านะครับ แข่งกับอาจารย์เม่นมหาชัยอาจารย์เม่นคว้าจุฬานะครับ อ่า ช่วงโชว์นะครับ ของว่าวภาคกลางอยู่ที่ อ่า หน้าส่วน หน้าเวทีข้างหน้านี้ครับ นี่ครับ น้องมางานว่าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่ครับคือความตั้งใจ ส่วนงานของน้องนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ อ่า อยู่อยู่ตรงข้างหลังใช่ไหมครับ ตัวตัวน้ำครับ ที่น้องทำนะครับ ก็เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานนะครับ ไซส์แข่งขัน นี่ครับอาจารย์เม่นท่านพอมาครับ กำลังดูว่าวกัน นี่ครับจุฬาที่น้องทำเอ้ยปักเป้าที่น้องทำไว้นะครับ นี่ครับ ฝีมืองานฝีมือของน้องทำนะครับ ตรงนั้นครับ อีกดวงหนึ่ง นี่ครับ เป็นความตั้งใจนะครับ ที่น้องทำแล้วมีความรัก นะครับ น้องชื่อน้องซันนะครับ